สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับช่องบ่าวเข้มระนอง วันนี้เราก็จะมาดูหอยตระกูล Fulica กันนะครับ ซึ่งซึ่งผมได้เลี้ยงไว้สี่ สี่สายนะครับ ก็มีเจด มี jadatzi นะครับ แล้วก็จะเป็นพวก Rodatzi แล้วก็ Rodat นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ วันนี้ผมก็ให้อาหารเขานะครับ อาหารเขาก็คือจะเป็นแตงกวา นะครับ แล้วก็จะมีผสมอาหาร ที่ว่ามันมีมันต้องใช้พวกแคลเซียมก็เป็นพวกกระดองปลาหมึกนะครับบดผง แล้วก็จะมาเปิดให้ดูนะครับ อันแรกก็จะเป็นเจดนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เขาก็กำลังกินนะครับเจด หอยสายพันธุ์เจดเนี่ย เวลาตัวเขาใหญ่นะครับ ตัวเขาโตเนี่ย มันจะ กระดองเนี่ยกระดองมันจะเป็นสีดำนะฮะ ลายมันก็จะบางลงนะครับ นี่นะครับ เนื้อจะเป็นสีขาวนะครับ บางคนสงสัยว่าเหมือนทำไมมันเหมือนกับหอยทากทั่วไปที่เราเห็นจริงๆมันเป็นตระกูลเดียวกันนะครับ แต่ว่า เขาได้พัฒนา เปลือกและสีให้เป็นหอยสวยงามนะครับ นี่นะครับ นี่ก็น่าจะอายุประมาณสัก ผมรับมาเดือนวันเดือนสิบสองก็น่าจะประมาณสักสองหรือสามเดือนได้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวพอถ้าเขาขนาด ลำตัวใหญ่กว่านี้ เราก็ต้องแยกนะครับ เพราะว่าเขาจะได้ ไม่ผสมพันธุ์กันก่อนนะครับ ก็คือให้เขาได้ขนาดแล้วก็ค่อยผสม เพราะว่า ถ้าเขาผสมตอนที่เขายังเป็นยังเล็กอยู่เนี่ย จะทำให้ เขาอาจจะตายได้นะครับ แล้วก็หอยที่ออกมาไม่สมบูรณ์นะครับ นี่นะครับก็ให้กินนะครับ ก็เป็นเขาจะชอบแตงกวา แล้วก็นี้จะเป็นอาหาร เพิ่มนะครับ ที่ว่าทำให้เผื่อเขากินนะครับ พื้นผมก็จะใช้เป็นพื้นธรรมดานะครับ ก็ใส่น้ำให้เขานิดนึงให้เขาได้ เดินนะครับ ส่วนพอตอนกลางวันนะครับเขาก็จะ เกาะนอนบนฝา คือ มันทำความสะอาดง่ายนะครับ ผมไม่ได้ใส่อะไรมากมาย ก็คือให้อาหารแล้วก็จะอยู่แบบนี้นะฮะ เดี๋ยวเขาก็อัพไซส์ของเขาเอง โอเค พันธุ์ต่อมานะครับ ก็คือเขาเรียกว่าพันธุ์ jadatzi นะครับ พันธุ์ jadatzi ถ้าคน เคยเห็นหอยสวยงามทั่วไปก็จะคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่เนาะ เพราะว่าจะเป็นหอยเนื้อสีขาวเปลือกสีทองนะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้ พอเขาโตนะครับ เปลือกของเขาก็จะเป็นสีทองนะ ก็คือสีเหลืองแบบนี้ แต่ที่สำคัญสังเกตง่ายๆนะครับ ก็คือเนื้อของเขาจะเป็นสีขาว ถ้าเป็นพันธุ์ jadatzi นะครับ การเลี้ยงก็เหมือนกันนะครับ ก็คือเหมือนกับทั่วไปเลย ก็ผมก็จะให้เป็นอาหารพวกแคลเซียม แล้วก็มีแตงกวา และที่สำคัญก็คือใส่น้ำให้เขาด้วยนะครับ เพราะว่าบางทีเขาก็ออกมาขับถ่ายในน้ำนะครับ นี่นะครับ เราก็จะให้บางทีอาหารก็จะให้ประมาณสองวันครั้งอะไรแบบนี้นะครับ แล้วแต่เราสะดวกนะฮะ นี่ก็คือ jadatzi นะครับนี่โอเค ต่อมาเดี๋ยวเราไปดูชั้นล่างกันนะครับ ที่สำคัญเราก็ต้องปิดฝาปิดอะไรเรียบร้อยนะครับกันเดี๋ยวเขาจะ ออกจากฝานะครับ นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นไข่หอยนะครับเนี่ยก็คือมันจะเป็นของ jadatzi นะครับนี่ก็คือการผสมนะครับ หอยเขาคลอดมาวันที่หกนะครับ เดือนมกราที่ผ่านมานี่เองนะครับ ที่เห็นเมื่อกี้ก็ เริ่มที่จะ ออกจาก ไข่บ้างแล้วนะครับที่เห็นเนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวค่อยทำ episode แยกนะครับเรื่องไข่หอยเนี่ยเพราะเดี๋ยวจะต้องเก็บข้อมูลไว้ ก็มันมีบาง บางฟองที่แตกตัวนะฮะ เพราะวันนี้ก็ดูเห็นแวบๆก็นี้ก็มีแตกตัวแล้วเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ แต่ว่าตัวเขาก็น่าจะหมกอยู่ข้างล่างมั้ง ซ่อนอยู่ข้างล่างนี่นะฮะ เห็นไหมครับนี่ก็คือ ที่เขาแตกตัวนะฮะเขาก็เริ่มแตกตัวแล้วก็เริ่มกินเปลือกของเขานะครับ นี่นะครับ ในอัตราส่วนที่ได้พยายามนั่งนับนะครับเพราะปกติไม่เคยนั่งนับก็เลยนั่งนับ ในชุดนี้ แม่ไข่แม่ตัวเดียวไข่ได้ประมาณสามร้อยสามสิบห้าฟองนะครับแต่ว่าอัตราการเกิด ที่ว่าเคยเห็นมาก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็น่าจะประมาณ อาจจะไม่ถึงร้อยนะครับเดี๋ยวเราก็มาลองดูกันนะครับเดี๋ยวเรื่องไข่เรื่องไอพัฒนาการก็ค่อย ฝากติดตามนะฮะเดี๋ยวจะทำเป็น อี พี สองนะครับ โอเคเรามาดูหอยกันต่อ นี่ก็คือเป็น คราวนี้ก็คือเป็นเจดนะครับ ตัวนี้เป็นพันธุ์ใหญ่นะฮะเดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่ก็คือเจดเป็น พ่อแม่พันธุ์นะครับ เห็นไหมครับ เจดพ่อแม่พันธุ์ ตัวที่ หมกตัวอยู่ใน ในวัสดุก็คือเป็นกาบมะพร้าวที่ว่าแช่ล้างสารเทนนินเรียบร้อยแล้วเนี่ย เขาเพิ่งให้ไข่นะครับตัวนี้เขาอาจจะ พักก่อนอาจจะจำศีลนะครับก็คือเขาพักท้องก่อน ส่วนนี้ก็คือเป็นเจดนะครับตัวนี้ที่ผม แจ้งไว้เป็น jadatzi นะพูดผิดนะไม่ใช่เจดนะฮะโอเค ก็จะเคลื่อนเขานิดนึง นี่นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่ายังไม่ใหญ่นะครับ เราต้อง up size เขาใหญ่กว่านี้แล้วก็ก็ค่อยเขาผสมนะครับ นะครับถึงเขาจะพร้อมนะฮะใช่ ก็นี่เอาให้เขามากิน เดี๋ยวเขาก็จะมากินนะครับ หอยพวกนี้มันจะเลี้ยงระบบปิดนะครับ วัสดุที่ใช้ก็คือผมจะทำการฆ่าเชื้อก่อน ฆ่าเชื้อนี่ก็ไม่ได้มีอะไรมากก็คือล้างให้สะอาดนะครับ อย่าไปโดนดินโดนอะไรให้มาก เพราะว่า ปรสิตเนี่ยสำคัญเหมือนกับว่าหอยทั่วไปที่เราเราเห็นกันอยู่ ตามพื้นดินนะฮะ ก็คือมันเป็น เขาเรียกว่าเป็นตระกูลเดียวกันนะฮะ ตระกูล Fulica นะฮะ พวกเนี้ย แต่ว่าหอยพวกนั้นมันจะมีพวกปรสิตที่ติดมากับดินนะฮะ ถ้าล้างถ้าถูกก็คือต้องล้างมืออะไรให้สะอาดนะครับ มันจะมีปรสิตอยู่ แต่ว่าถ้าหอยพวกเนี้ย เราก็ถูกแล้วก็สัมผัสได้นะครับ มันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ แต่ว่าก็ให้ล้างมือด้วยทุกครั้งแล้วกันนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่า albino นะฮะ เห็นไหม นี้ albino นี่นี่ผมไม่เปิดแล้วกันนะ ก็ตรงนี้ก็ชัดแล้ว นี่นะครับ albino ก็คือ ได้มา ได้แบ่งมาสามตัวนะฮะ เพราะว่า ผมจะทำให้มันครบ อ่า ครบเขาเรียกว่าครบไอ้ตระกูล Fulica ที่เขาสามารถ breed ได้นะฮะก็มันจะมี albino มี jade มี jadas แล้วก็มี jadatzi นะครับ นี่นะครับ ก็คือครบ ครบสายพันธุ์ของเขาแล้ว ครบ ซีรีส์ของเขานะฮะ เนี่ยก็คือ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็เข้ามาดูตอนใหญ่กัน สังเกตให้ดีนะครับ หอย ถ้าอยู่ตามธรรมชาติเนี่ย เปลือกจะคล้ายๆกัน แต่ว่าเนื้อหอยเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับ ไม่ได้เป็นสีขาวแบบนี้นะครับ หอยพวกนี้ก็คือหอยที่ว่าได้มาจากการพัฒนาสายพันธุ์นะครับ เขาจะพัฒนามาแบบนี้แล้ว นะฮะ ก็ต้องดูสังเกตได้ดีๆ เพราะบางทีว่า เอ้ยทำไม มันก็หอยเหมือนกัน มันไม่เหมือนกันนะครับ นะฮะมันจะเป็นแบบนี้นะฮะ เดี๋ยว ผมเอาน้ำใส่ที่ให้น้ำของเขาก่อน เพราะว่าเขาก็ จะเล่นน้ำแล้วก็กินน้ำแล้วก็ถ่ายในน้ำนะฮะ บางครั้งนะฮะ โอเค นี่นะครับ การให้อาหารก็ปกตินะครับ ก็จะให้อยู่ที่ประมาณ แล้วแต่นะฮะ บางทีวันสองวันครั้งแล้วแต่สะดวกนะฮะ ต่อไปเราก็จะไปดูรุ่นใหญ่กันนะครับ โอเค เราก็มาดูรุ่นใหญ่นะฮะ รุ่นใหญ่ก็จะเป็น jadas นี่นะครับ jadas เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ข้างนอกจะเป็น jadas jadas กับ jadatzi จะห่างจะต่างกันที่ว่า jadatzi เปลือกก็จะเป็นสีเหลืองเนี่ยเหมือนกันนะฮะแต่ว่าเนื้อของเขาจะเป็นสีขาว ส่วน jadas นะฮะ เนื้อก็จะเป็นสีดำ นี่นะครับ เนื้อจะเป็นสีดำแบบนี้ นี่ไงเห็นไหมครับ เขาก็จะกินอาหารนะครับไอ โซนนี้ก็คือจะเป็นโซนพ่อแม่พันธุ์ที่ผมจะ แยกไว้โดยเฉพาะนะครับให้เขาได้ขนาดแล้วก็ค่อยมาผสม วัสดุที่ใช้ก็เหมือนกันนะครับจะเป็นขุยมะพร้าวล้างเทนนินเรียบร้อย ใส่ไปแล้วก็ใส่น้ำเล็กน้อยเพื่อให้เขามีความชื้นนะครับ ส่วนก็มีถาดน้ำให้เขาได้เดินเล่นนะครับกินน้ำเดินเล่นแล้วก็มีอาหารนะครับ นี่นะครับประมาณนี้ก็ขุนนะครับขุนให้ตัวใหญ่ก่อนก็ จริงๆหอยอ่ะถ้า พร้อมผสมอ่ะผมมองว่าก็ต้องจะประมาณเกือบ ปีกว่าๆปีครึ่งนะฮะถึงมันจะได้ไซส์ได้ขนาด นี้ก็เหมือนกันนะครับก็จะเป็น jadas เหมือนกันนะครับ นี่จะเป็น jadas เปิดก่อน นี่นะครับ jadas เหมือนกัน เขาก็ ตัวนี้ก็น่าจะชอบอาหารนะครับแล้วก็เดี๋ยวเขาก็กินแตงนะครับพื้นก็จะเป็นเปลือกเปียกแบบนี้นะฮะ ประมาณนี้นะครับ ก็ต้องดัดแปลงนะครับพอดีมันมี ตู้ปลาที่ค่อนข้างเยอะนะครับก็เลยเอาตู้ปลามาทำดัดแปลงประมาณนี้นะฮะ ตัวนี้ก็เหมือนกัน jadas นะครับ ประมาณนี้นี่ก็คือเป็นไข่หอย ของ jadas นะครับ ก็เริ่มฟักแล้วเหมือนกันนะครับก็ค่อยทำเป็น อี พี ย่อยต่อไปนะครับ เอ่อหอยเนี่ย จริงๆอ่ะเขามีสองเพศนั่นแหละ แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่า สองเพศของเขาเนี่ย เขาจะต้องใช้น้ำเชื้อของอีกตัวเพื่อผสมนะครับก็คือ ตัวเดียวมีสองเพศแต่ว่า มันจะต้องแลกน้ำเชื้อกันนะครับถึงว่า มันจะ มันจะใช้ได้นะครับมันจะผสมได้ คล้ายๆไส้เดือนแต่ไม่เหมือนไส้เดือนเพราะไส้เดือนเนี่ย มีสองเพศเขาสามารถผสมตัวเองได้เลยนะครับไม่เหมือนกับหอยที่ว่า จะต้อง ให้อีกตัวหนึ่งเอาน้ำเชื้อมาใส่แล้วก็ถึงจะ สามารถมีลูกได้นะครับ นี่นะครับ ก็นี้ครับก็คือเห็นไหมครับ เนื้อจะเป็นสีขาวนะครับ เนื้อสีขาว แล้วก็เปลือกคล้ายๆเหมือนเหมือนกับหอยทากทั่วไปแต่มันมันไม่เหมือนนะครับ เพราะนี่เป็นหอยที่ได้จากการพัฒนาแล้วก็เราเลี้ยงระบบปิดนะครับ เรื่องเชื้อโรคเรื่องปรสิตมันก็ไม่มีนะครับ สามารถไต่บนมืออะไรได้นะไม่ต้องกลัวนะครับ ไต่บนมืออะไรได้เรียบร้อยไม่ต้องกลัวนะครับ จะเป็นแบบนี้นะฮะใช่ ก็เลี้ยงไปนะครับ ผมก็ กะว่าผมก็จะเลี้ยงเพื่อพัฒนา สายพันธุ์ทั้งเนื้อสีกระดองให้มันสวย แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็คือผมก็จะ ศึกษาวิธีการ รีดเมือกนะครับ ได้เอามาใช้ ในการ เขาเรียกว่า ทำ น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องผิวนะครับ ก็จะต้องทดลองไปเรื่อยๆนะครับ เพราะ โปรเจกต์นี้ก็น่าจะยาวนะฮะก็คือเลี้ยงไปเรื่อยๆ ยังไงถ้า เพื่อนๆสนใจหรือว่า อยากสอบถามแล้วก็สอบถามมาได้เลยนะครับ ผมก็จะได้ตอบได้ตลอด ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เพจผมแล้วก็ ใน YouTube นะครับ ในช่องทาง YouTube ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ